โอ้ทุกคนครับน่ากินไหมอ่ะ น่ากินเนาะ วันนี้ทำแบบน้ำเยอะๆครับทุกคน ก๋วยเตี๋ยวซองสมัยนี้คือเลิศมากเนี่ย แล้ววุ้นเส้นคืออย่างดีครับทุกคนไม่อืดไม่อะไรเลยอ่ะแล้วเด้งเด้งเด้งดีมาก พริกจิครับ อร่อยมาก จริงๆ ของมังกรคู่นะทุกคนซองอยู่เนี่ย เดี๋ยวให้ดู ครับมังกรคู่เลยดิ ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกสูตรโบราณ วุ้นเส้น จึ้ง ช่วงนี้ติดกินของนี้มากเพราะว่าหาซื้อง่าย <laughs> 32 บาท เข้มข้น วันนี้ใส่น้ำเยอะหน่อยอยากสดน้ำเยอะ อันนี้คือซองเดียวนะ เราทำกินเองเราจะใส่ก๋วยเตี๋ยวกี่ร้อยลูกไม่ใช่ลูกชิ้นกี่ร้อยลูกก็ได้ สุดๆ คือมันเป็นอะไรที่แบบ รสชาติถูกต้องอะทุกคนถูกต้องเหมือนไปกินที่ร้านปรุงนิดปรุงหน่อยคืออร่อยเลย ถามว่าปรุงนิดปรุงหน่อยคือรสชาติมันขาดเหรอทำไมต้องปรุง มันติดปรุงครับ รสชาติเขาครบแล้ว แต่แนะนำว่าต้องหาพวกผักมาโรยนะครับทุกคนมันจะได้อรรถรสมากขึ้น ไม่งั้นนะถ้าเกิดทุกคนแบบต้มกินเฉยๆอ่ะพี่ว่ามันก็ได้แหละแต่ว่ามันจะมาไม่ 100% ถ้าเกิดหาผัก หาอะไรมาใส่ เหมือนร้าน เป๊ะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ลืมว่ะ ชอบกินแล้วลืมแบบ ไม่หมดสักที เยอะมาก สั่งได้นะคุณอันเนี้ย ปรากฏว่า200 กรัมพอ อันนี้ถุง1 กิโล กินจนท้อ ถามว่าสูตรก๋วยเตี๋ยวใส่กะปิเนี่ยมัน มีมาจากไหนก็จริงๆก็เป็นคนแถบอีสาน ติดลาวติดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทานกันนะครับคนลาวเขาทาน แต่ไม่ได้แบบเอามาใส่ทุกๆก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกส่วนใหญ่ มันใส่ก็มีแต่ว่า ต้องเป็นสูตรเฉพาะที่มันจะมีความกลิ่นหอมของเครื่องเทศอะไรบางอย่างอยู่ครับทุกคนแต่ว่าอย่างไอตัวเนี้ยของ วุ้นเส้น ไม่ใช่สิก๋วยเตี๋ยวเรือของมังกรคู่อ่ะ เขา ถูกต้องกินกับกะปิได้ บางอย่างก็กินไม่ได้จริงๆทุกคน อร่อย ฟิน สุดๆ มาถามหาสูตรกัน นี่ก็ไม่ใช่สูตรยังไงก็ ปรุงไปเรื่อยๆขอแค่ ตัวสารตั้งต้นหรือก๋วยเตี๋ยวเราอย่างเงี้ยมันปรุงไปต่อได้ น้ำมากน้ำน้อยก็ ขึ้นอยู่กับความชอบ แต่อันดับแรกคือเติมเท่าที่ซองเขาแนะนำก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวขอเนี้ย เตรียมลูกชิ้นไปเผื่อแล้ว <laughs> ไปนั่ง กินไปเรื่อยๆก่อนนะครับทุกคน ไปหามาทานกันนะครับทุกคนเลยลองทำกัน สวัสดีครับบ๊ายบาย